โกลเด้นโดมสหรัฐไร้ราคา จีนโชว์เหนือกว่าเปิดอาวุธทะลุทะลวง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูเรื่องเด่นวันนี้ ฮือฮากันทั้งโลกนะคะ ทึ่งอีกแล้ว จีนเปิดตัว นวัตกรรมล่าสุด เป็นวัสดุล่องหนชั้นสูง ที่จะใช้ผลิตไฮเปอร์โซนิกและอาวุธสำคัญอีกหลายอย่างที่สามารถเจาะทะลุทะลวงโกลเด้นโดมของทรัมป์ ระบบป้องกันขีปนาวุธใหม่ของสหรัฐ จีนกำลังบอกสหรัฐนะคะว่านอกจากจีนจะมีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกแล้ว กำลังมีไฮเปอร์โซนิกแบบล่องหนอีกด้วย ขีปนาวุธป้องกันภัยอวกาศของโดมทองของทรัมป์ทำอะไรขีปนาวุธตัวนี้ของจีนไม่ได้หรอก เพราะอะไร ล่องหนเพราะความเร็วเหนือเสียงแล้วยังไม่พอนะคะ ล่องหนเพราะวัสดุล่องหนใหม่นี้อีก double เลย South China Morning Post นะคะ สื่อตัวตึงของจีนรายงานว่า ทีมวิจัยวิทยาศาสตร์จีน จากมหาวิทยาลัยเจ้อเจียง เปิดตัวนวัตกรรมอำพรางอินฟราเรดและไมโครเวฟพร้อมกัน หมายความว่าอำพรางสองระบบนี้ อำพรางทั้งอินฟราเรด อำพรางทั้งไมโครเวฟ แม้ว่าในอุณหภูมิสูง เจ็ดร้อย องศาเซลเซียส วัสดุใหม่นี้ก็ยังเย็นกว่าวัสดุมาตรฐานถึง เจ็ดสิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียส ในภาวะความเร็วเหนือเสียง นี่แหละค่ะ เหตุที่ท้าทายระบบป้องกันขีปนาวุธโกลเด้นโดมของทรัมป์ ทรัมป์ก็เพิ่งประกาศไปเมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้เอง และจีนก็เรียกร้องให้ยกเลิกซะ เพราะมันจะทำลายความมั่นคงทางอวกาศ สหรัฐเนี่ยตำหนิประนามกล่าวหาจีนรัสเซียทำขีปนาวุธอวกาศ จะทำเอ่อนิวเคลียร์อวกาศ แต่สุดท้ายสหรัฐนั่นแหละทำซะเอง ขีปนาวุธจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของ โกลเด้นโดม เนี่ยมันมีขอบเขตถึงอวกาศด้วย นั่นก็คือทำให้อวกาศกลายเป็นสนามรบโดยใคร โดยสหรัฐนั่นแหละ จีนมาเรียกร้องมาเตือนไม่ฟังใช่ไหม ก็บลัฟซะเลย เทคโนโลยีการอำพรางตัวทางทหารของจีนอันนี้เหนือกว่า และอาจเปลี่ยนแปลงสมดุลยุทธศาสตร์ทางทหารระหว่างมหาอำนาจอย่างชัดเจน ทีมวิจัยนี้นำโดยศาสตราจารย์หลี่เชียงแห่งมหาลัยเจ้อเจียงนะคะ พัฒนาวัสดุสามารถอำพรางตัวจากการตรวจจับทั้งจากอินฟราเรดทั้งจากไมโครเวฟพร้อมกันคือต่อให้เครื่องนั้นมีระบบสองตัวนี้คู่ก็จับไม่ได้ แม้ในสภาวะอุณหภูมิสูงถึง เจ็ดร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งถ้าคิดเป็นฟาเรนไฮต์นะ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆ พันสองร้อยเก้าสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์นะคะ เป็นความท้าทายสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาเทคโนโลยีล่องหนสำหรับอากาศยานความเร็วสูงและขีปนาวุธ พูดง่ายๆบินรบจีนจะล่องหนแบบแบบมองไม่เห็นตัว ประมาณว่าโดนยิงแล้วยังไม่รู้เลยว่าใครยิง อะไรแบบนี้แหละ ผลการวิจัยได้รับการตีพิมพ์ การันตีแล้วในวารสาร Nano Micro Letter เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา แต่เรื่องนี้สื่อเพิ่งจับเอามาวิพากษ์วิจารณ์กัน ในการทดสอบประสิทธิภาพได้เปรียบเทียบวัสดุใหม่นี้กับวัสดุดำมาตรฐานนะคะ Black Body เนี่ยเป็นวัสดุดูดซับรังสีแม่เหล็กไฟฟ้า ผลปรากฏว่าวัสดุถูกความร้อนถึง เจ็ดร้อย องศาเซลเซียสแล้ว อุณหภูมิการแผ่รังสีต่ำกว่าวัตถุดำประมาณ สองร้อยหกสิบแปดถึงสี่ร้อยยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีความเข้มของการแผ่รังสีต่ำกว่าในย่านอินฟราเรดกลางกับอินฟราเรดคลื่นสั้น หกสิบสามจุดหก และ สามสิบเจ็ดจุดสอง ตามลำดับนั่นก็คือแผ่รังสีต่ำ เมื่อแผ่รังสีต่ำเครื่องมันก็อ่านไม่ได้ เทคโนโลยีการติดตามของสนามรบสมัยใหม่ ใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรดกันทั้งนั้นนะคะ เอาไว้ตรวจจับรังสีความร้อน เอ่อ รวมถึงใช้เรดาร์ไมโครเวฟที่ใช้สัญญาณสะท้อนจับวัตถุ วัสดุใหม่ของจีนตัวนี้ลดความเข้มของรังสีมาก ทำให้ตรวจจับยาก นี่แหละค่ะ คือคีย์ของความสำเร็จและความเหนือกว่า การพัฒนาวัสดุล่องหนนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งการแข่งขันทางยุทธศาสตร์การทหารนะคะ เมื่อประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศว่าสหรัฐจะสร้างระบบป้องกันขีปนาวุธโดมทองคำ Golden Dome เป็นระบบคู่ขนานคู่กับ Iron Dome ของอิสราเอล แม้ว่าหลายคนก็จะรู้นะคะว่าขีปนาวุธ Iron Dome ของอิสราเอลไม่สามารถป้องกันไฮเปอร์โซนิกปาเลสไตน์สองของเยเมนได้ แต่มันก็ยังถือว่าดีถ้าเทียบกับคือป้องกันขีปนาวุธตัวอื่นที่ไม่ใช่ไฮเปอร์โซนิกได้ประมาณนั้น ทรัมป์หวังมากว่าจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงทางการทหารของเขาเป็นประวัติศาสตร์ประมาณนั้น ยังสั่งให้ทำให้เสร็จภายในสมัยของเขาคือ สี่ ปีต้องได้ใช้ เร็วนะ แป๊บเดียวเอง ระบบ Iron Dome ของทรัมป์มีวัตถุประสงค์เพื่อต่อต้านขีปนาวุธพิสัยไกล อาวุธความเร็วเหนือเสียง อาวุธร่อน ทั้งของจีนรัสเซียเขาออกแบบมาโดยเฉพาะเอาไว้ต้านของสองมหาอำนาจนี้เลย โดยจะมีเซ็นเซอร์ติดตามจากอวกาศรวมอยู่ด้วย นั่นแหละที่บอกว่ายิงจากอวกาศยิงในอวกาศทำงานในอวกาศ นักวิเคราะห์สายตะวันตกเขาฟันธงนะคะว่าขีปนาวุธใหม่ ที่ทำด้วยวัสดุล่องหนของจีนจะสามารถเจาะทะลวงโดมทองคำของทรัมป์ได้แน่ และมันจะเป็นภัยคุกคามทำให้ประสิทธิภาพของระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคม สถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ